สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้ค่ะนุกก็จะมาส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะก็เป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมๆของบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรค่ะ